ภรรยาสุดที่รักของนายน้อยจิน แปลโดยสรรหามาฟังฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เอดมินด้วยนะ บทที่สี่เขากำลังจะบ้าไปแล้ว ทั้งสองคนไม่สนใจอูจือเฟยและเธอก็ยิ้มเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นดูเหมือนว่าพี่ชายของเธอยังจะพอมีโอกาสแล้วเธอรีบปิดประตูอย่างแนบเนียน อูจือเฟยตัดสินใจไปเดินเล่นสักพักโดยปล่อยให้ทั้งสองคนใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างไรก็ตามเธอไม่คาดคิดว่าเมื่อเธอกลับมาเธอจะเห็นอูเฉินจินยืนสูบบุหรี่อยู่ที่หน้าต่างในขณะที่ซ่งนวลยี่หายตัวไปแล้ว อูจือเฟยถามด้วยความงงงวยซ่งนวลยี่หายไปไหนล่ะ มือของอูเฉินจินหยุดชะงักเขาพูดว่าเธอไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น นายทำอะไรลงไป มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ เธอเป็นเด็กเป็นเล็กเอาเวลาไปสนใจเรื่องของตัวเองเถอะ ด้วยความผิดหวังอูเฉินจินโยนบุหรี่ในมือทิ้งหยิบเสื้อผ้าแล้วออกจากบ้านไป เขาขับรถไปจนถึงสนามแข่งเขาเลือกเส้นทางที่อันตรายที่สุดและเหยียบคันเร่งจนมิด รถของเขาพุ่งทะยานไปข้างหน้าผู้คนเห็นสิ่งนี้และหวาดกลัวในความบ้าคลั่งของเขา พวกเขาพากันแยกตัวออกห่างจากรถอูเฉินจิน อูเฉินจิน เหยียบคันเร่งไปเต็มแรงเขาไม่ชะลอรถถึงแม้มันเป็นทางโค้งเขาปล่อยให้รถชนเข้ากับกำแพงหินที่สูงชันอย่างไรก็ตามเขาก็ยังรู้สึกว่านี่มันยังไม่พอ บ้าเอ้ยเขากระแทกพวงมาลัยจิตใจของเขาเต็มไปด้วยน้ำตาของซ่งนวลยี่และคำพูดของเธอ อูเฉินจินคุณอยากแต่งงานกับฉันไหม คำถามนี้ทำให้เขาเกิดความสับสนขึ้นในใจ เขาคิดถึงแต่ผู้หญิงคนนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้ว เธอล้อเล่นหรือเปล่าที่ถามคำถามนี้กับเขาตอนที่เธอกำลังจะแต่งงานกับคนอื่น หรือว่าเธอแกล้งเขากัน อูเฉินจินไม่กล้าที่จะคิดว่าที่เธอพูดนั้นเป็นความจริงนั่นจึงทำให้เขาไม่มั่นใจ เขาไม่อยากที่จะรับปากหรือให้ความหวังกับเธอแล้วจบลงด้วยการผิดหวัง อูเฉินจินไม่กล้าตอบเขาขอให้คนขับรถไปส่งซ่งนวลยี่ออกจากตระกูลอู เขาสับสนจนแทบบ้าเขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะควบคุมสติของตัวเอง เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แล้ว ให้ตายเถอะซ่งนวลยี่ เธอทำให้ฉันคลั่งจริงๆหัวใจที่เต้นเร็วในอกของเขาทำให้เขารู้ว่าเขาแพ้แล้ว ถึงแม้ว่าเธอจะล้อเล่นกับเขาจริงๆเขาก็ยอม เขาเต็มใจที่จะพ่ายแพ้ให้กับผู้หญิงคนนี้ไปชั่วชีวิตของเขา เมื่อขับรถกลับอูเฉินจินไม่สนใจคนรอบข้างที่คอยให้กำลังใจเขาเขาขับรถตรงออกจากสนามแข่งและรีบไปที่บ้านพักตระกูลซ่ง เมื่อซ่งนวลยี่กลับถึงบ้านเธอเห็นด็อกเตอร์ซ่งนั่งอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่นด้วยสีหน้าบูดบึ้งเมื่อเขาเห็นเธอเข้ามาดวงตาของเขาก็เย็นชาราวกับน้ำแข็ง ซ่งนวลยี่ยืนแข็งทื่อเมื่อเธอเห็นพ่อของเธออีกครั้งเธอไม่มีความรู้สึกชื่นชอบในตัวพ่อของเธอเหมือนที่เธอมีในอดีตในชีวิตที่แล้ว เธอพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำให้เขาพอใจ เธอมักจะแต่งตัวหรือเลือกคบเพื่อนตามที่พ่อของเธอต้องการ ตราบใดที่เธอขัดต่อความต้องการของเขา เธอก็จะถูกดุและถูกปฏิบัติใส่อย่างเย็นชา โครมคราม ถ้วยชาถูกขว้างมาที่เธอและกระแทกเข้าที่หน้าผากของเธออย่างแม่นยำ เธอก้มศีรษะลงเพื่อไม่ให้ใครเห็นสีหน้าของเธอได้อย่างชัดเจน แกยังกล้ากลับมาอีก ด็อกเตอร์ซ่งมองเธอราวกับว่าเขากำลังมองศัตรูดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรังเกียจเมื่อเขาเห็นเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่เขาก็พูดอย่างโกรธเคืองว่า แกไปไหนมาทั้งคืน แล้วนี่แต่งตัวอะไรของแก ฉันบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าใส่ได้แต่ชุดสีขาว ทำไมหนูต้องนุ่งขาวห่มขาวล่ะ ในเมื่อคนที่ชอบสีขาวคือแม่ของหนูไม่ใช่หนูสักหน่อย ด็อกเตอร์ซ่งตกใจกับคำพูดของเธอเธอรู้ได้ยังไง ซ่งนวลยี่ยิ้มอย่างขมขื่นในชีวิตที่แล้วเธอบังเอิญรู้ว่าแม่ของเธอเสียชีวิตหลังจากที่ให้กำเนิดเธอนั่นจึงเป็นเหตุผลที่พ่อเกลียดเธอมาก และเป็นเหตุผลที่เขาบังคับให้เธอมีความชอบและพฤติกรรมเหมือนกับแม่ของเธอแต่ยังไงก็ตามเธอไม่ต้องการผูกมัดสิ่งใดในชีวิตใหม่ของเธอ เธอต้องการที่จะอยู่เพื่อตัวเธอเอง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหนูจะไม่ฟังพ่ออีกต่อไปแล้ว พูดจบเธอก็กลับห้องไป ขณะที่ประตูปิดด็อกเตอร์ซ่งจับหน้าอกของเขาด้วยความโกรธนี่เป็นครั้งแรกที่ลูกสาวของเขาไม่เชื่อฟังเขาและเขาก็ไม่สามารถยอมรับมันได้ ซ่งนวลยี่ซ่อนตัวอยู่หลังประตูสีหน้าของเธอเศร้าสร้อยขณะที่เธอล้มลงกับพื้นเธอไม่รู้ว่าเธอกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ แต่ความกดดันเนื่องจากการตายในชาติที่แล้วทำให้เธอแทบเสียสติ ความโกรธเกิดขึ้นในใจของเธอ ถ้าพ่อของเธอไม่รักเธอ เธอก็จะเลิกยุ่งกับเขา โทรศัพท์ของเธอดังขึ้นและมีข้อความปรากฏขึ้นบนหน้าจอ มันเรียบง่ายและรวบรัดราวกับว่าไม่ต้องการพูดอะไรกับเธอมากนัก ฉันอยู่ข้างล่างลงมา เฉายูหาน ภรรยาสุดที่รักของนายน้อยจิน แปลโดยสรรหามาฟังฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เอดมินด้วยนะ บทที่ห้าเข้าใจผิด ซ่งนวลยี่กัดฟันและเปิดโทรศัพท์เธอจ้องชื่อบนหน้าจอแล้วยิ้มเธอจะไม่ปล่อยเขาไปทุกคนในตระกูลเฉาจะต้องชดใช้ เธอแต่งงานเข้าตระกูลเฉาเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีและเธอก็ถูกใส่ร้ายแถมยังถูกวางยาพิษและถูกทรมานอีก พวกเขาต้องชดใช้ให้เธออย่างสาสม เธอเดินออกจากห้องไปด็อกเตอร์ซ่งก็ได้หายตัวไปจากห้องนั่งเล่นแล้วเมื่อเธอเดินออกจากประตู เธอเห็นรถลีมูซีนสีดำจอดอยู่ที่หน้าประตูเฉาหยูฮานไม่ได้ลงมาจากรถ เขานั่งอยู่บนรถรอซ่งนวลยี่ ทุกครั้งที่พบกันเขาจะดูสูงส่งและทรงพลังเสมอมีเพียงเธอเท่านั้นที่คิดอย่างโง่เขลาว่านี่คือบุคลิกของเขาจนกระทั่งวันหนึ่งเธอเห็นว่าเขาอ่อนโยนและมีน้ำใจต่อชายคนนั้นเพียงใดเธอจึงได้เข้าใจแล้วว่าเขาไม่เคยรักเธอเลยสักครั้งเขารักผู้ชายคนนั้นต่างหากและตอนนี้เธอก็รู้แล้ว เมื่อคิดถึงสิ่งที่เธอเคยพูดก่อนที่ตัวเองจะเสียชีวิตว่าเธอต้องการจะฆ่าเขา ถ้าพวกเขารักกันจริงเธอก็ไม่เคยคิดที่จะขัดขวางความรักของพวกเขา เพียงแต่เฉาหยูฮานคือคนที่โกหกเธอและเขาก็คือคนที่ขอเธอแต่งงาน แล้วทำไมมันถึงเป็นความผิดของเธอในตอนท้ายล่ะ เธอกลั้นอารมณ์ไม่อยู่และเคาะกระจกรถเมื่อกระจกเลื่อนลงซ่งนวลยี่ไม่ได้ก้มหน้าลงเพื่อรอให้เขาพูดแต่เธอกลับก้าวถอยหลังแทนเกิดอะไรขึ้น เฉาหยูฮานขมวดคิ้วเขาไม่สามารถมองเห็นเธอจากระยะนี้ได้ เขาจึงทำได้เพียงลงจากรถเพื่อมาหาเธอ ผมได้ยินมาว่าคุณทำแหวนมั่นหายผมเจอมันแล้วและนำมันมาให้คุณ ขณะที่เขาพูดเขาก็หยิบแหวนออกมาและยื่นให้เธอ เหตุการณ์เมื่อวานนี้ได้แพร่กระจายไปทั่วเมืองอัลเบอร์โตแล้วข่าวลือที่ว่า ซ่งนวลยี่ทิ้งแหวนมั่นของเธอเพื่อทำลายงานมั่นทำให้ตระกูลเฉาตื่นตระหนก พวกเขาต้องเข้าหาซ่งนวลยี่ก่อนเพราะเธอเป็นคนที่เอาใจง่าย และเป็นเพราะชื่อเสียงที่ดีของเธอสามารถช่วยให้ตระกูลเฉารักษาหน้าของพวกเขาได้ นอกจากนี้ตระกูลซ่งยังมีอิทธิพลบางอย่างในเมืองอัลเบอร์โตที่สามารถช่วยตระกูลเฉาได้เมื่อรวมปัจจัยเหล่านี้เข้าด้วยกันตระกูลเฉาจึงถือว่าซ่งนวลยี่เป็นลูกสะใภ้ที่เหมาะสมที่สุด ทันทีที่ข่าวลือนี้แพร่ออกไปครอบครัวเฉาก็ไล่เฉาหยูฮานออกไปทันที และขอให้เขาตรวจสอบภูมิหลังของซ่งนวลยี่ ซ่งนวลยี่มองไปที่เฉาหยูฮานที่กำลังร้อนใจแหวนในมือของเขาเหมือนกับแหวนมั่นของเธอทุกประการ แต่เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่แหวนวงเดิมเพราะเธอได้ทำลายแหวนวงเดิมไปแล้ว เมื่อเห็นว่าเธอใช้เวลานานมากในการที่จะสวมแหวนเฉาหยูฮานก็ขมวดคิ้วและพูดว่า คุณโกรธที่ผมไม่รอคุณเมื่อวานงั้นเหรอที่ผมต้องออกมาก่อนก็เพราะมีธุระกับบริษัท ยังไงคุณก็ต้องกลายเป็นนายหญิงของตระกูลเฉาในอนาคตอยู่แล้วนี่ ขณะที่เขาเปิดปากสอนบทเรียนแก่เธอจู่ๆซ่งนวลยี่ก็ถามขึ้นว่า เกิดอะไรขึ้นที่บริษัท เฉาหยูฮานตกตะลึงเขาไม่เข้าใจว่าเธอหมายถึงอะไร ฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่บริษัทเมื่อวานเธอพูดซ้ำอีกครั้งเพื่อรอคำตอบ เฉาหยูฮานไม่คิดว่าเธอจะถามถึงรายละเอียดเช่นนี้มันเป็นเพียงข้อแก้ตัวที่เขาคิดขึ้นมาเท่านั้นเขามองเธออย่างสงสัยเธอไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนทุกครั้งที่เขาพูดอะไรออกไป เธอก็จะเชื่อในสิ่งที่เขาพูด เฉาหยูฮานอึกอักแต่จู่ๆซ่งนวลยี่ก็ยิ้มและกลับมามีท่าทีอ่อนโยนตามปกติ เธอพูดขึ้นว่า ฉันแค่เป็นห่วงคุณ ฉันไม่เห็นคุณเมื่อวานนี้และคิดว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณแน่ พูดจบเธอก็รับแหวนจากมือของเขาแล้วยิ้มขอบคุณที่หาแหวนที่ตกน้ำมาให้ฉัน คำพูดของเธออ่อนโยนแต่ก็ยังทำให้เฉาหยูฮานรู้สึกอึดอัดอยู่เล็กน้อย ซ่งนวลยี่ถามอีกครั้งว่าเราจะแต่งงานกันในวันพรุ่งนี้คุณดีใจไหมคะ เฉาหยูฮานกำลังคิดถึงชายอื่นร่องรอยของการต่อสู้ฉายผ่านดวงตาของเธอ จากนั้นเขาก็พูดแผ่วเบาว่าผมดีใจมาก ซ่งนวลยี่ยิ้มและหัวเราะออกมาดังๆ เฉาหยูฮานขมวดคิ้วด้วยความสับสนและเธอก็พูดขึ้นอีกว่าฉันก็มีความสุขเหมือนกัน และพรุ่งนี้ก็จะมีความสุขยิ่งกว่านี้อีก ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเย้ยหยันนั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาเคยพูดในชาติก่อนของเธอ เขาเคยบอกเธอว่าเธอมันก็แค่ตัวแทนของผู้ชายคนนั้นในวันพรุ่งนี้เธอจะแก้แค้นเขา และเธอก็ต้องการดูว่าพวกเขาจะมีความสุขด้วยกันโดยปราศจากการมีส่วนร่วมของเธอได้หรือไม่ เฉายูฮานรู้สึกอึดอัดภายใต้การจ้องมองของเธอเขารีบบอกว่าเขามีธุระอย่างอื่นต้องทำและขอตัวจากไป ซ่งนวลยี่มองดูเขาจากไปดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเกลียดชังและความสุข และพรุ่งนี้นั้นก็จะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น อูเฉินจินแอบดูสิ่งที่เกิดขึ้นในความมืดและทั้งหมดที่เขาเห็นก็คือท่าทางของ ซ่งนวลยี่ที่ไม่เต็มใจที่จะแยกจากกับคนรักของเธอ ภรรยาสุดที่รักของนายน้อยจิน แปลโดยสรรหามาฟังฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เอดมินด้วยนะ บทที่หกความหึงหวง เขามาถึงตระกูลซ่งเร็วกว่าเฉาหยูฮานแต่เขาก็ไม่มีความกล้าพอ ดังนั้นเขาจึงได้แต่รออยู่ในรถ เขาเห็นเฉาหยูฮานขับรถผ่านไปและซ่งนวลยี่ก็ออกมาและเห็นฉากพวกเขาคุยกันอย่างมีความสุขดวงตาของเขาเย็นชาขึ้นเรื่อยๆเขาแน่ใจแล้วว่าเขากำลังถูกหลอก เขาอิจฉาจนแทบจะบ้าตายทำไมเฉาหยูฮานถึงมีเธออย่างเปิดเผยได้ อูเฉินจินกำลังคิดว่าเขาด้อยกว่าเฉาหยูฮานตรงไหน ผู้หญิงคนนี้ช่างมีรสนิยมต่ำจริงๆเขาสาปแช่งเธออยู่ในใจก่อนเขาจะดับบุหรี่และขับรถออกไปด้วยใบหน้าที่บิดเบี้ยว ซ่งนวลยี่กำลังจะกลับเข้าบ้านจู่ๆเธอก็หันกลับมามองราวกับว่าเธอสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างเธอเห็นรถที่คุ้นเคยขับออกไปดวงตาของเธอเบิกกว้างมันคือรถของอูเฉินจิน เป็นไปได้ไหมว่าเขาได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ เธอตื่นตระหนกและรีบไล่ตาม แต่คนจะวิ่งเร็วกว่ารถได้อย่างไรนอกจากนี้คนที่ขับมันก็ไม่มีความสุขมากนัก ดังนั้นเขาจึงยิ่งขับเร็วขึ้นไปอีก เมื่อซ่งนวลยี่วิ่งออกไป เธอเห็นเพียงรถที่หายวับไปในพริบตาเธอรีบร้อนจะวิ่งตามเกินไปจึงทำให้ข้อเท้าแพลงโดยไม่ได้ตั้งใจในขณะนี้ความเจ็บปวดเสียดแทงทำให้เธอต้องหยุดวิ่งเธอนั่งอยู่ริมถนนก้มหน้าลงด้วยความผิดหวังเธอใช้มือลูบไปที่อาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าราวกับสาวน้อยไร้บ้านผู้น่าสงสาร เมื่อเธอคิดว่าอูเฉินจินจะต้องเข้าใจเธอผิดแน่และเธอก็อดที่จะรู้สึกผิดเป็นอย่างมากไม่ได้ เธอเป็นเหมือนเด็กใจแตกที่จะแสดงด้านที่อ่อนโยนที่สุดต่อหน้าคนที่อยู่ใกล้เธออย่างแท้จริงเท่านั้น ทันใดนั้นเสียงเบรกก็ดังมาจากข้างตัวเธอ เธอเงยหน้าขึ้นและเห็นชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถสปอร์ตสีแดงฉูดฉาดเขาแสดงออกถึงความกระวนกระวายใจเขากล่าวว่า คุณนี่โง่จริงๆทำไมคุณถึงวิ่งไล่ตามรถล่ะคุณจะวิ่งเร็วกว่ารถได้ยังไง โง่จริงๆเชียว ดวงตาของซ่งนวลยี่เป็นสีแดงเธอสูดหายใจเข้าแล้วถามว่าแล้วคุณกลับมาทำไม อูเฉินจินสำลักผู้หญิงคนนี้ทำให้เขาพูดไม่ออกเสมอหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดว่าผมกลัวว่าถ้าไม่กลับมา คุณก็จะร้องไห้อีก ใบหน้าของซ่งนวลยี่แดงก่ำเธอนึกถึงฉากที่ตัวเองร้องไห้ที่บ้านของตระกูลอูเธอไม่คิดว่าเธอจะทำเรื่องขายหน้าแบบนั้นได้ อูเฉินจินพยายามทำตัวสบายๆขณะที่เขาถามว่าคุณพยายามจะพูดอะไรถึงไล่ตามรถของผม ซ่งนวลยี่เงยหน้าขึ้นมองเขาและถามอย่างจริงจังว่า คุณยังไม่ได้ตอบคำถามของฉันเลย อูเฉินจินนึกถึงคำถามของเธออูเฉินจินคุณต้องการแต่งงานกับฉันไหม หัวใจของเขาลุกโชนและจ้องมองเธออย่างล้ำลึกเขาถามกลับว่า คุณยังอยากที่จะแต่งงานกับเฉาหยูฮานในวันพรุ่งนี้ไหม ซ่งนวลยี่พยักหน้าถ้าเธอไม่ไปเธอจะเปิดเผยธาตุแท้ของเฉาหยูฮานได้อย่างไร ยายบ้าอูเฉินจินด่าเธอด้วยความโกรธ ถ้าอย่างนั้นเธอต้องการให้ฉันเป็นคนรักลับๆของเธอหรือไง นายจะมาขัดขวางพิธีแต่งงานหรือเปล่าซ่งนวลยี่กล่าว ถ้านายมาฉันก็ยินดีจะไปกับนาย ใบหน้าของอูเฉินจินแข็งทื่อหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดอย่างแผ่วเบาว่า ถ้าสมองของเธอมีปัญหาก็ไปโรงพยาบาลซะฉันไม่สามารถรักษาให้เธอได้หรอก หรือถ้าไม่มีเงินฉันช่วยจ่ายให้ก็ได้เพราะเราก็รู้จักกันมาหลายปีแล้ว ขณะที่เขาพูดนั้น เขาก็หยิบบัตรเครดิตออกมาและมอบมันให้จริงๆเขาค่อนข้างใจกว้างเมื่อเขาหยิบกาดสีดำออกมา ซ่งนวลยี่รับมันไว้อย่างเต็มใจและพูดว่านี่คือของมั่นของนายเจอกันพรุ่งนี้ หลังจากพูดอย่างนั้นเธอก็ยืนขึ้นและเดินกระโผลกกระเพลกมุ่งหน้ากลับไปยังตระกูลซ่ง เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังมาจากด้านหลังซ่งนวลยี่ถูกอุ้มขึ้นด้วยความตกใจเธอรีบคว้าไหล่ของชายคนนั้นจากนั้นเธอก็ถูกโยนเข้าไปในรถเธออยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ชายคนนั้นก็ตะคอกใส่เธออย่างรุนแรงว่าหุบปากเธอไม่ได้รับอนุญาตให้พูด แม้ว่าเธอจะได้รับบาดเจ็บเธอก็ยังจะพูดเรื่องไร้สาระออกมาอยู่ได้ฉันไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนโง่เท่าเธอเลย ซ่งนวลยี่ปิดปากของเธออย่างมีชั้นเชิงและจดจ่ออยู่กับการจ้องมองไปที่อูเฉินจินที่กำลังโกรธอูเฉินจินหันมาจ้องมองเธอและพูดอีกครั้งว่า หลับตาซะเธอไม่ได้รับอนุญาตให้มองมาที่ฉัน รถจอดที่หน้าทางเข้าโรงพยาบาลใบหน้าของอูเฉินจินดูดุร้ายแต่การเคลื่อนไหวของเขากลับอ่อนโยนมากหมอช่วยเธอพันแผลอูเฉินจินขมวดคิ้วที่ด้านข้างขณะที่เขาฟังคำแนะนำของแพทย์ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกระวนกระวายใจอย่างไรก็ตามเขาถือสมุดบันทึกขนาดเล็กไว้ในมือและจดบันทึกคำพูดของหมออย่างละเอียด หมอถอนหายใจสาวน้อยแฟนของคุณไม่เลวเลยจริงๆร่างกายของอูเฉินจินแข็งทื่อ เขาเหลือบมองซ่งนวลยี่ ซ่งนวลยี่ยิ้มและพูดว่าเขาไม่ใช่แฟนของฉันหรอกค่ะ